สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายจะพามา ดู ยายต้มเนื้อนะคะ วันนี้ นี่ต้มเศษเนื้อนะคะ เศษเนื้อมีเอ็นมีเอ็นแก้ว แล้วก็มี พวกเป็นเศษเนื้อด้วยนะคะ ทุกคนนี่ ต้มเอ็นแก้วนะคะ เครื่องปรุงก็มี นี่ค่ะ ใบมะกรูด นี่ค่ะ มีใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดพริกไทย แล้วก็เครื่องพะโล้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตะไคร้หัวข่านะคะ นี่ใบมะกรูดนะคะ นี่เกลือนะคะ ทุกคน แล้วก็เราจะมีเครื่องปรุงก็มี ผงชูรสรสดีค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรา หม้อเดือดแล้ว เดี๋ยวเรา เอา เอาเนื้อไปลงเลยค่ะ เออ เนื้อเนื้อเทลงไปพร้อมกับเครื่องเลยนะคะ ยายต้มน้ำเดือดเดือดไว้แล้วนะคะทุกคน บืดลงไปเลย เห็นไหม อืม นี่ไม่ต้องคนหรอกค่ะ เราไม่ต้องคนนะคะ เนื้อเขาก็ ค่อยๆเขี่ยนิดๆ เขี่ยให้เครื่องมันลงไปข้างล่างได้นะคะ นี่เครื่องปรุง อันนี้เราก็จะ ตุ๋นเอาไว้นะคะ ทุกคนปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ ตอนที่มันสุกนะคะ พอเราต้มน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาตักฟองออกนะคะ ทุกคน ตักฟองออก ตักฟองทิ้งนะคะ ตักฟองทิ้ง ฟองที่น้ำเดือดแล้วก็จะมีฟองขึ้นมานะคะ ตักทิ้งไป ตักออกนะคะทุกคน อืมหอมกลิ่นหอมแล้วค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยเห็นไหมเดือดปุดๆๆเลย นี่ นี่ แบบนี้เขาเรียกว่าเอ็นแก้วนะคะทุกคน นี่ เอ็นแก้วเวลาเปื่อยแล้วจะอร่อย เวลาเราไป เวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็จะสั่งว่าเอาเอ็นแก้วเอ็นแก้วนะคะ ขอโทษทุกคนที่ไม่ทานเนื้อนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ทานเนื้อนะคะนี่ เอ็นแก้ว สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ผ่านไปนะคะ สำหรับคนที่ทานเนื้อก็มาดูคลิปนี้นะคะ นี่สูตร ต้มไม่ยากตะไคร้ใบมะกรูด หัวข่าเกลือ แล้วก็เครื่อง พะโล้นิดหน่อย ใส่ให้หอมค่ะ กระเทียมนะคะ นี่ นี่จะตุ๋นเอาไว้แบบนี้แหละค่ะ นานๆเลยค่ะทุกคน ตุ๋นไว้นานๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่เปื่อยง่ายหรอกเราต้องตุ๋นไว้นานๆนะคะ เป็นอันที่ว่าเปื่อยยากมากๆค่ะเอ็นเนื้อนี่ แต่เรามีสูตรให้เปื่อยง่ายนะคะ เราจะเอามะละกอลงไปนะคะ ฝานมะละกอลงไปนะคะ นี่ ฝานมะละกอลงไปวางลงไป แล้วจะเปื่อยง่ายทำให้เปื่อยง่ายกว่า กว่าที่เราต้มธรรมดานะคะทุกคน อืมยายให้ดูแค่นี้นะคะ เดี๋ยวยายจะตุ๋นต่อไปนะคะ นี่ใส่มะละกอลงไปนะคะทำให้เปื่อยนะคะ เทคนิคของเขา ให้ดูแค่นี้นะคะทุกคน นี่ นี่ อร่อยมาก ต้มไปเปื่อยแล้วก็มาหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเราก็จะมากินแบบ ใส่เส้นก็ได้ ต้มเส้นหมี่แล้วก็มาลวก แล้วก็ตักน้ำซุปใส่ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ได้นะคะ อืม ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปทำตามนะคะ นี่ตุ๋นเนื้อนะคะ ต้มเนื้อเนื้อต้มเนื้อเปื่อยนะคะ มีเอ็นแก้วมีอะไรนะคะ จ้า สวัสดีค่ะ